ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือก้าวใหม่ของการส่งเสริมนวัตกรรมแห่งอนาคต โดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน ผู้สนับสนุนให้เกิดโครงการ Thailand Energy of Innovation and Technology Award สองพันสิบเก้า หรือ TEIT สองพันสิบเก้า เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปและหน่วยงานต่างๆ ที่มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานส่งผลงานเข้าร่วมประกวดและเผยแพร่ผลงานสู่ประชาชนที่สนใจ ซึ่งตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการที่ผ่านมา ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันมีผู้สนใจส่งผลงานเข้าประกวดเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ผลงาน โดยแบ่งเป็นประเภทบุคคลจำนวน เก้าสิบ ผลงาน ประเภทหน่วยงานจำนวน เก้าสิบห้า ผลงานตามลำดับ ซึ่งคณะกรรมการตัดสินการประกวดประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการจากสถาบันการศึกษา ผู้แทนจากองค์กรหรือสมาคมวิชาชีพต่างๆ ร่วมตัดสินผลงานที่ได้รับรางวัล ได้แก่ ผลงานประเภทบุคคลจำนวน ห้า รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ ผลงานเรือไฟฟ้าพลังงานสะอาด แสงอาทิตย์และลม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานท่อเพิ่มความร้อนสำหรับเพิ่มสมรรถนะทางอุณหภาค รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ผลงานเครื่องกำจัดขยะพลาสติกแบบ box set ด้วยกระบวนการไพโรไลซิส รางวัลชมเชยมีสองผลงานได้แก่ แผงรับพลังงานแสงอาทิตย์แบบรางสะท้อนแสงที่ไม่ต้องอาศัยระบบติดตามดวงอาทิตย์สำหรับการทำความร้อนสูง และ Paddy Clean เครื่องคัดแยกวัสดุเจือปนและอบลดความชื้นข้าวเปลือกดิบด้วยลมร้อนจากเชื้อเพลิงชีวมวล ผลงานประเภทหน่วยงานจำนวน ห้า รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ผลงาน Automate Fault Detection and Diagnostic Based เอ ไอ and ไอ โอ ที Platform for a Chiller Air Conditioning System รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งผลงาน แอล อี ดี Linear ที แปด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองผลงาน นวัตกรรมแบตเตอรี่ตะกั่วคาร์บอนเพื่อการกักเก็บพลังงาน รางวัลชมเชยมีสองผลงานได้แก่ อุปกรณ์ตรวจสุขภาพมอเตอร์ หรือ Smart Sensor for Smart Maintenance และระบบบริหารจัดการพลังงานแบบพลวัต หรือ Dynamic Energy Management Platform ทั้งนี้ยังมีผลงานที่ได้รับรางวัลพิเศษจากพอพออีก สิบหก ผลงาน รวมทั้งสิ้นเป็น ยี่สิบหก ผลงาน
ครับก่อนอื่นพอต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้าร่วมส่งผลงานเข้าประกวดในโครงการ TEIT สองพันสิบเก้า ผมเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นแรงผลักดัน แล้วก็กระตุ้นให้เกิดนวัตกรรมด้านพลังงานใหม่ๆนะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะช่วยผลักดันการใช้พลังงานของประเทศในอนาคตต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพขอบคุณมากครับ
TEIT สองพันสิบเก้า ไอเดียของคุณช่วยเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น